สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มากันที่ iconsiam นะคะ
เรามาทำอะไรกันคะ
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
ลูกค้าเหรอ
เปล่าอาจารย์สั่งงานมา
พามวันนี้นะคะเราจะพาไปที่ตลาดน้ำสุขสยามนะคะ ในโซนของภาคใต้ค่ะ
ทำไมต้องเป็นโซนภาคใต้
ทำไมนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมนะ
เปล่ากูน้อยออกได้
น้อยค่ะ ไม่ต้องค่ะ
ก็มาที่โซนแรกของเรากันเลยนะคะ โซนแรกของเรานะคะก็จะเป็นเรือกอและเรือประมงที่ต่อด้วยไม้ถิ่นทางภาคใต้ มีการเขียนลวดลายดอกไม้ เถาไม้ ไปจนถึงลายไทยรอบลำตัวด้วยสีสันสดใส การตกแต่งเรือกอ และสันนิษฐานว่าได้แบบอย่างมาจากเรือพระราชพิธีราชสำนัก
ถัดไปนะคะจะเป็นเสาที่เรียกว่าเป็นเสาสัญลักษณ์เลยก็คือ เป็นกรงนกหัวจุกนะคะ ที่อยู่รอบๆเสาค่ะ โดยสถาปัตยกรรมของเขาเนี่ยก็คือ การนำกรงนกมาห้อยตามเสานะคะ เรียงกันเป็นหลาย ๆกรงแล้ว ก็มีนกโดยใช้สีเนี่ยทำโทนไปทางโทนน้ำตาลค่ะ เพื่อที่จะให้ออกมาเป็นสีไม้ของกรงนกค่ะ
มาต่อที่โซนเสื้อผ้ากันนะคะ ทางใต้จะเน้นผ้าเป็นผ้าบาติกหรือผ้าปาเต๊ะนะคะ ก่อนจะออกมาเป็นแต่ละชุดนะคะ เขาก็ได้นำผ้าถุงมาอัดกาว เพื่อเพิ่มความหนาของผ้าอีกชั้นหนึ่ง และเขียนลวดลายหรือภาพที่ต้องการลงบนผ้า ลวดลายเช่น ลายต้นหมาก ลายดอกดาหลา ลายดอกไม้ ผ้าปาเต๊ะแต่ละผืนมีการสร้างลวดลายที่มีความซับซ้อนสวยงาม ในหนึ่งผืนจะมีสองลาย และสีหลักสองสี มีลวดลายสีสันที่สดใส สวยงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคใต้
ทางด้านโซนอาหารของภาคใต้นะคะ ก็จะแนะนำเป็นร้านน้ำชา เจ้าเก่าแก่ของเมืองนครศรีธรรมราช ที่มีมาตั้งแต่ปี 2529 ร้านนี้เป็นร้านน้ำชา ชาวบางเบ่านะคะ มีให้เลือกหลายเมนูนะคะ ทั้งของคาวและของหวาน แต่จะให้แนะนำเลยก็เป็นโรตีกับชาไทยนะคะ เป็นโรตีที่อร่อยมากค่ะ ไม่มันเกินไปไม่เลี่ยนเกินไปแถมยังมีเอกลักษณ์ของความเป็นภาคใต้ค่ะ ส่วนชาไทยนะคะ เป็นรสที่กลมกล่อมหวานมันอร่อยค่ะ อาหารโซนภาคใต้นะคะ ก็ยังมีอีกหลายอย่างค่ะ เช่น แกงไตปลานะคะ ที่เป็นอาหารภาคใต้ อาหารภาคใต้ก็จะมีรสจัดที่เราไม่ค่อยได้เห็นกัน ก็สามารถมาเห็นได้ที่นี่เลยค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตลาดน้ำสุขสยามในโซนภาคใต้
และยังมีอีกหลาย ๆ โซนนะคะให้เพื่อนๆได้เลือกเที่ยวกัน ที่ iconsiam
แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้เลยนะคะ
ที่นี่จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงยัน 4 ทุ่มค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย